กูลองทำเกาะกระดูกดูดิว่ามันทำไงวะ
ต้องไปซื้อของก่อน ก็กระดูกรู้สึกว่าจะใช้ใบตองแล้วก็กระดูกสามแล้วกับเชือก
อ๋อต้องมีใบตอง
ใช่เรามีใบตอง มีมีปะล่ะ
Uh,
อ๋อ
doesn't look like you're gonna need this.
ไม่มี กระดูกแค่เดียวเองไปแค่ฟัน
เออ
กูทิ้งไม่หมดเลยกระดูกกระดูกหนักไอ้เหี้ย
กูก็ทิ้ง กูก็ทิ้งไปหมดเลย เกาะด้วยไอ้เหี้ยกูทิ้งหมดอะ
เดี๋ยวอันนี้ก็เจอ
แม่ง ไม่ช่วยไอ้เหี้ยอะไรเลย
อันนี้เราอยู่สามงามเหรอ สามห้าสามเอ็ด ยี่แปดสามสี่อ๋อไม่ใช่ ยี่แปดสามสี่คือที่ไหนอ๋อเราต้องไปที่สามงามก่อนเว้ยเพื่อน
มาดิ นำเลย
อะไรอ่ะ ต้องไปเวสเวสลงใต้เวสแล้วเฉียงใต้
เวสเหรอ
เออ
เวสคือตะวัน
ต้องลง
ตะวันตก
เวสแล้วเฉียงใต้ก็คือระหว่างกลาง
แบบ
เป็นอะไร มีผลไม้ไหมแถวนี้
อ๋อลงใต้ใช่ไหม โอเค
อ๋อ
เฮ้ยมันนึงมากู
มันมีตรงแคมป์
กูทำคบเพลิงกระดูกได้ป่าวะ
แคมป์เราแถวนี้มันมีที่ปีนใช่ปะถ้าจำไม่ผิด มีปะวะ
มีดิ ถ้าไปทางเหนือมันก็จะมีให้ปีนครับ
ไม่รู้อ่ะกูดูไม่เป็นนะว่าแผนที่มัน มันดูยังไงอ่ะ คือมันเป็นเขาหมดเลยอ่ะ ที่กูดูนะ
ทางไหนอะมัดไปทางไหนละ
เอ้ย มึงเห็นขีดขาวๆปะตรงแม่น้ำแม่น้ำเราซ้ายมานิดนึงอ่ะน้ำตกดิ ตรงแถวเราอ่ะขีดขาวๆคือสะพานเนาะ
สีขาว ไหนวะ สีขาวๆที่เป็นลูกปืนเหรอ
เออ ยี่สิบเก้าสามสาม
ยี่สิบเก้าสามสาม
เออ
ไม่รู้อะไปดูก็ได้นะ
เห็นปะมีเหมือนกูใช่ไหมขีดขาวๆมันคือสะพานเหรอ
มีแต่มันเล็กมากเลย
เออ
ปะ
เอ้ยหรือเราต้องแบบปืนฉมวกเอ้ยเราไปมาแล้วนี่หว่า
เรามีเราไป
ไปทางไหนอะทีนี้
ลงใต้ไปก่อน ปะ
ดูไม่เป็นอะว่าแบบทางไหนไปได้
ตามกูมา ดูแบกิวตาพาไปเที่ยว
เอาแล้วอุ้ย นี่ไงผลไม้กล้วยกล้วยกล้วย ขอกินกล้วยหน่อย
มันคืออีกัวน่าเว้ยเฮียมันไม่ใช่งู
กูกลัวอนาคอนด้าอย่างเดียวอะกูรู้มันมีอะ
เรียบร้อย ได้มาหนึ่งตัว อย่างแม่น
กิ้งก่าเหรอ
อีกา
ไม่รู้เดี๋ยวนี้อัปเกรดกินกิ้งก่า
โอ้ยแม่นเหรอครับ
เฮ้ยเสียงอะไรฟูฟู
อีกิกาอีกา
เออ ซ้ายขวา
ขวา นี่ไงมาทางนี้ เฮ้ยเหี้ยคุณนึกว่างู ไอ้สัตว์
แมงฟูอีก แมงฟูอีกแล้วแมงฟู
มาเอาเลยเก็บเลย จะได้มีเนื้อติดตัว เขาเพลิงมันดับไม่ได้เหรอวะ
นั่นน่ะสิแล้วมันมันลดลงเรื่อยๆด้วยนะ แบบถ้าไม่ได้ใช้ก็ลดอะ
เชี่ย
เปลือง
ดับคือต้องเอาปลาลงพื้นมาวะ ไม่ได้ ทำอะไรอ่ะ เกาะกระดูกเหรอ นี่มีกระดูกปะล่ะกูมีหนึ่งอันอ่ะลองเอาเหรอ
ไม่มีกระดูก ไม่มี กูมีกูมีแค่อันเดียว
เอาเหรอ
อืม นี่ไงถ้ำ
เฮ้ยไปดิ
เย
ตำแหน่งใหม่วะ
้
เนี่ยเราเจอถ้ำแล้วเราเจอถ้ำแล้วมอสรอกูด้วย
ไม่มีอะไร
ระวังแมงมุมนะ
ฟังเสียง
นี่ไงแมงมุม ไม่ใช่แมงมุม
ทางแร่เหล็กนี่คืออะไรมันต้องมีไว้อะไรไว้ขุดวะ อีเตอร์เหรอ
ต้องมีหินมาขุดมันอะเป็นแร่เหล็กอะทำยังไงวะ
ต้องใช้อีเตอร์ปะเป็นอีเตอร์ปะไว้ขุด
อีเตอร์นี่คืออะไรวะ craft ยังไงอะ ดูแพดู map ดิ
เออ
That's the village.
อีเตอร์ ขวานหินขวานขวานมีกระดูกไฟ
มันมีเพลงอะไรวะ เนี่ยอีเตอร์กิ่งไม้คมหินแล้วก็เชือก
ขวานคม เออ กิ่งไม้คมมีดหินเชือกโอ้มีอยู่ ครบเลยแหละกูอะ
ลองเลยดิ
ประดิษฐ์ ประดิษฐ์ กิ่งไม้ เชือก มันได้เป็นขวานวะใช้อะไรบ้างนะหินสองวะ
กิ่งไม้คมหิน
อ๋อคมหินครับเป็นคมหินก่อน
คมหินคือใช้หินสองอัน จะได้เป็นคมมีดหิน แล้วก็กิ่งไม้แล้วก็เชือก ได้อีเตอร์ลองไปเฉาะดูดิ
เป็นคมมีดหินแล้วคมมีดหินกูอยู่ไหนวะ เนี่ยผมมีตี
ติดแล้ว
เดี๋ยว กูสติปปิดอะไรอีกอะอ๋อตัวสกปรก
ชอบ ก็ชอบ
พอดี
ชอบไม่ได้เหรอ ไงวะมอสก็ชอบไม่ได้วะ
เอาอีเตอร์ก็ใช้ไม่ได้เหรอ
ชอบยังไง ทางแร่เหล็กคืออะไร ก็อีเตอร์อยู่นี่ไง
เออกูอยากรู้มาก
ยังไงวะ อ๋อเนี่ยได้ละ
ใช่เหรอ
ได้แร่เหล็กมอสเนี่ยได้เป็นแร่เหล็กแล้วสองอัน
อ๋อทำเหล็กได้ดิเฮ้ยงั้นขอลอง
มันต้องมีเตาหลอมเหล็กก่อนเลย
อ๋อแล้วมีเตาหลอมเหล็กอีกโอ้โหไอ้เหี้ย
ที่นี่ใช้เป็นขวานก็ได้นะ
มันเอาไปคราฟอะไรไม่ได้เลยไม่ต้องไปหลอมเป็นเหล็กอะ
เอา
โอ้ไฟพัง
เอาไหม เออ ทางไหนต่อจ๊ะ
เฮ้ยนั่นหมู่บ้าน แป๊บนึง
เฮ้ย เคได้บวกแล้วว่ะ
เก็บ ทำยารอเลย
ได้บวกแล้วว่ะ
ทำยารอเลยแหละ รอแป๊บรอแป๊บ แป๊บนึงนะ
เออเออ ก็น้ำมะพร้าวกูมีสามอันนะอีกอันกูทิ้งแล้ว
เก็บไว้แค่หนึ่งเองเพราะว่าคิดว่าไม่น่าจะได้ใช้เกะกะ
เมล็ดกล้วยเนี่ยพวกมันต้องปลูกอะไรได้วะ
ได้มันก็มี กระถางไว้ปลูกไม่ใช่เหรอ
เออ ไปยัง
แบบ อ่า โอเคไปลุย นั่นหมู่บ้านเหรอ นั่นหมู่บ้านเหรอแล้วลงไปยังไง
เออ ไม่รู้
ธนูพร้อมเปล่า
พร้อมอยู่ ขนนกกูเป็นสีแดงไม่เหรอวะทำไมครับไปครับมากลายเป็นสีน้ำเงินวะ
ซีซีเดี๋ยวดิผ่านผ่านหลายมือเงี้ย
ข้างหน้ามันทะลุไปทางไหนวะ สามสิบสี่สิบสี่ สามสิบสองขีด
อ๋อ งั้นแสดงว่าหมู่บ้าน หรือเราต้องลงไปตรงถ้ำข้างล่างไอออมเห็นปะที่มันเป็นทางทะลุอ่ะ
ข้ามไหนวะ
ยี่แปด ยี่แปดสามหกเราเพิ่งเดินมานี่ใช่ปะคือนั้นปะถ้ำ น่าใช่ ถ้ำทะลุมาแล้วก็เข้ามานี่
อุ้ย ติดแล้ว
นี่ไงทางลง เจอแล้วอุ้ย
ไม่ใช่งูไม่ใช่งูอีกัวน่าอีกัวน่า
ไอฟอฟอเฮียเลย อีกูน่ามันร้องงี้เหรอวะ
กูก็เพิ่งรู้เหมือนกันอะ มาละเอาไปกินแบ่งกัน เอาปะ
กูมีอีกหนึ่งลูกแล้ว
เอาละ
เกะกะเกะกะ
เนี่ยเดินลง
คนป่าไม่ไม่อยู่ใกล้แม่น้ำหรอวะ เฮ้ยทางลง
บอกว่า
เอาละ
ทำไมกูเป็นพยาธิวะ
วิถีชนเผ่า ตัวสกปรกอ่ะ
เออตัวสกปรกพยาธิขึ้นหนึ่ง พยาธิขึ้นเร็วมากเลย มีอาไม่ตอบเลย
เฮียเราไม่โคตรแบบสายโจร
อ๋อชาคูนายแล้วว่ะ
อุ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บสัตว์กูกูไม่ลงละ
Mia? Mia, where are you?
เนี่ยครับ ผัว
Mia, say something!
ผัวมาตามหาละ
ทำเป็นจุดบันทึกไหมหรือว่าไง
จดบันทึกแล้ว
หรือน่าจะมีจุดบันทึก
มีเล่าไหม
ตรงนี้
<laughs> จิ้มหมู
กินไม่โดน
นี่มีเปนอนอยู่
หัวปืนไม่ทราบชื่อเรามีเชือก กล้วยเน่ากล้วย มีกล้วยธรรมดากินอยู่ มีเปลให้นอน
นี่แหละคนป่าที่เคยอาศัยอยู่ แล้วมันหายไปไหน ต่อปะหรือว่าไง
กดนอนก่อนปะล่ะ
นอนตรงนี้ก็ได้นะ
เออไม่ต้องทำที่บันทึกเกมหรอกมั้งหลังคาที่ไปบันทึกเกมอะ
ไม่นอน
นอนเลย นอนแล้วเดี๋ยวไปหาชักนาน
โอเค กูต้องหาที่ล้างตัวเนี่ยพยาธิมันจะกำลังซอกไซอยู่
ใช่
ไปอัปเดตจุดเกิด
เหมือนกูจะเจอ
เจออะไร
รากไม้ใหญ่แล้วแหละ เป็นต้นไม้ใหญ่แล้วเดี๋ยวหาชักคุณนาน
ไม่เต็ม
แม่งมืดด้วย
แต่ฝนไม่ค่อยตกเลยนะแถม
อ้าวปอเต็ม มองไม่เห็น
อ่ะ จุดไฟ กูจุดไฟไปแล้วอะ แต่ว่ากูโยนทิ้ง
ปักบาน
เอาไงดีวะ หาล้างตัวก่อนเดี๋ยวเฮ้ย
เออใช่
ตัวอะไรอะ อ้าวกูฆ่าหมู ได้หมูวะ
แถวนี้มันไม่มีแม่น้ำเลยอ๋อ แต่มันก็ต้องมีลำธารบ้างแหละใช่ปะ
เออ โอ้โหเดินไม่ออกไอสัตว์ พยาธิใส่ตูดกูแล้วแม่น้ำ
เอ้ยนี่ไงข้างหน้ามีน้
โอ้ยเดินไม่ออก เออไอ้เหี้ย
ำจ้ะ เอาเหรอ
เดินไม่ออกวัดเอาเนื้อไปเปล่า
มาแบ่งมาแบ่ง
ก็ต้องมีพยาธิเกาะอะไรตัวกูแน่ๆเสียงเหมือนตัวอะไรกำลังเดินน้ำมาหากูเลย
จระเข้ป่ะ
ตัวอะไรวะ แซมเหรออ๋อแซม
นี่กูเจอชาคุนาละ
เอาเลยปะล้างสถานะเลยปะ
ไปโว้ย
กูจะได้กูจะได้หายจากพยาธิ
วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ
ยังมีแมงมุมด้วยไอ้หวยเอ้ย มันแม่งเอาจัด
เสือทำให้กูต้องเรียนรู้
เราจะได้ไปทางไหนต่อ ไปซะไปซะไปซะ มึงกูไม่มีใบไม้แห้งอะ
มีใบไม้แห้งมึงมีใส่ไม้ครบหรอ
อ้าว มึงไปหาไม้เหรอ
เออใช่
ใส่ครบแล้ว
เอ้ยกูก็ไม่มีนี่หว่า
มีปะ
ไม่มี ต้นปาล์มใหญ่ๆไปแล้ว มันแห้งไหมวะ ไม่แห้ง
ใบไม้แห้งมาทำไงวะ
กูรู้กูจำได้เดี๋ยวคือหาต้นปาล์มที่เป็นหน่อใหญ่แล้วมันจะมีใบไม้แห้งดอกด้วย เนี่ย
เนี่ย
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
เก็บเลยมั้ย อันนี้ก็แห้งเก็บ
ใบปาล์ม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  ใบปาล์ม มีใบปาล์มเหรอ
หืม โอ้ยตัวกูเด้งเอา เอาอะดีเลยวะ คุณกำลังเข้าสู่บทสุดท้าย <laughs> ส่วนเกมส่วนนี้ต้องเล่นโหมดผู้เล่นคนเดียวต้องการเดินเดินต่อหรือไม่ เอาไงดีมอส
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะ
ทำไมเรื่องคนเดียวอ่ะ
ใช่ปะ ไม่รู้อะ จะจบแล้วเหรอ จะจบแล้วเหรอ
เออ
เอ็นเกมยังเหรอ
You're gonna miss them again.
Mia, where are you?
You'll stay here with me
กูมีอาตายแล้ว
again. Is that what you want?
Oh, no, no, not again!
สลาย ศูนย์สลาย
Just tell me what happened!
ก็จบแล้วเหรอวะเซอร์ไพรส์จัง
You cured me.
ยังไม่ได้ไปสามเหลี่ยม เลย
You gave me back hope. I could taste and smell again. I could eat without throwing up. Those were the best six months of my life. And you were by my side the whole time.
Happy birthday
Happy birthday เฮ้ยกดกินเค้กมอส
อ่ะ
But Jake, I feel it coming back.
แล้วเจ๊กคือใคร
I'm afraid of it.
เจ๊กแม่อะ
I lived, but
เจ๊
ไอ้เจ๊กอะ
คือตัวตัวเราใช่
felt dead. I can't go through all that again.
อ้าวเราคือเจ๊กอะ
เออเราชื่อเจ๊
I can feel the same grip on my throat.
เอาละ
I, I can't
นี่เล่นเป็นนางเอก
swallow or
เอ็ม วี
breathe. Seconds stretch into hours, and, and, and I'm just waiting.
กูต้องนั่งรถ เข็นปะ
ไม่ต้อง
I'm just waiting to die.
ทำอะไรไม่รู้วันนี้
จับมีอา
Every patient of a Molocore became a walking time bomb. Everyone was infected. Everyone. Even you.
แบบว่าไอ้เหี้ย
สรุปแล้วเมียข้าง
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเป็นคนแพร่เชื้อไอ้สัส
You left me here. You left me alone
เป็นไงไม่ต้องเปิด
to die.
ฝักบัวไว้วะไอ้เหี้ยเปลืองน้ำ
เปิดกอบบัวทำไม
You wanted to save me again,
ปิดดิไอ้ เหี้ยเปลืองน้ำไอ้สัส
เปิดประตูไง วะ
but what will the price be this time, Jake? What will you sacrifice this time?
เปลืองน้ำไหมเนี่ย
เปลืองน้ำไอ้เหี้ยคือว่าเป็นนางเอก เอ็ม วีเหรอวะเฮ้ยกูเห็นอะไรอะ
มันตายเหรอเฮ้ย
หรือว่า
What the? What happened here?
วันตายหมด
คนป่าตายหมดเลย
Everything we do makes the tribe
เจ็ดแม่
ก็เห็นมันโดนยิง
suffer.
เด็กแสกกลาง
มันโดนยิง
Oh my god. Is that because of my book?
It's easier not to remember, isn't it?
สรุปแล้วเราผิด
Do you even remember how you got here?
มึงตอบอะไรอะกูกูบอกว่าอันที่สองมันเป็นเพราะหนังสืออะ
Of course I do.
กูขายความลับ
By boat.
เอาเหรอความลับ
แรง
เอากูมันบอกเป็นเพราะหนังสือ
We put up a tent and...
Are you sure?
I... I don't understand.
มนุษย์ป่าโดนลูกธนูตัวเอง
How long have you been here?
อะนะ
I...
คนจากในเมืองเขาต้องใช้ปืนมาวะ
Mia... You know, I can't remember.
นั่นน่ะดิ
Just tell me.
นี่มันตูด
เฮ้ยแคมป์ทหาร
เอ็มทหารมีอะไร เอ็ม สิบหกให้กูเอาหรือเปล่ากูได้ศาสตร์ทีเดียว
Weeks passed. You were certain you would find the cure.
โอ้โหหาหน้ารองเท้าบูทคู่ใจ
Everyone lost hope.
อยู่นี่นี่เอง
Time went by. You were all alone. How long can you survive on your own? How long can you live with the deaths of millions on your conscience? Maybe it'd be easier to just push it all away. Forget. Start again.
คุณทำอะไรต่อวะ
นั่นน่ะสิกูเดินเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ
วอวิทยุวะวิทยุมอสวิทยุตรงเตียงตรงเตียงเชียเค
Jake? Please answer, Jake.
อ๋อวิทยุกลาย เป็นโทรศัพท์
I need you here, Jake. Please. I... I need you to do this
อ้าว ตกลงคือยังไง
for me. Please. Please, I can't. I can't stand it.
กูงง
กูก็งงเหมือนมึงเลย
วิทยุกลายเป็นโทรศัพท์
สรุป เรื่องนี้ใครผิด
คือเราเราทิ้งไว้เหรออ่ะแล้วเรามาอยู่ในเมืองได้ไง
ตามหาคนผิด
What the fuck แล้วที่กูโดนเสือแดกไปอ่ะคืออะไรวะ
ความฝันคือนั่งหลับ
ที่กูตาย
คือกูนั่งหลับเองแหละ
ที่กูตายไปสี่สี่สิบกว่ารอบไปไอ้เหี้ย
คือกูนั่งหลับ
แล้วกูต้องไปไหนต่อ
กูนั่งหลับอยู่ในโรงพยาบาลใช่ไหมต้องมีสักประตูเหรอวะ
เอ้ยประตูเนี่ยแหละเจอแล้วซ้ายสุดเลยมอสเข้าไปเลยออกลุกแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงยาวไม่ใช่นี่ใครเนี่ยเครื่องฟอกอากาศเต็มเลยเอามีอาเอากูหลอนนะ
Mia? Are you?
บอกแล้วอย่าแดกชาคุนาเยอะไอ้สัส
What happened?
เออ
You didn't listen, did you?
อุ้ย โดนเข้าเตาอบเหรอ
I... I don't understand.
กูว่ามันเมียมัน แพร่เชื้อให้คนบราซิล
Why are you here?
I told you already.
วะ
I begged you to end it, but you didn't listen. You never do. Was it worth it? Did you get what you wanted?
คุณได้สิ่งที่ต้องการหรือเปล่าตอบใช่ผมมีวิธีรักษาล็อกล็อกอะไรคืออะไร
I really don't know.
จะบอกว่า bad end นะไอ้เหี้ยมันมีล็อกอยู่เหรอ
Then come. I'm waiting for you.
ผมไม่รู้จริงๆผมขอโทษผมไม่รู้จริงๆกัน
ไม่มันมีให้มีวิธีรักษาด้วยเหรอมอสเห็นปะ
ใช่
หรือเราตกหล่นอะไรวะ
อะไรอะ
เอ้าเหี้ยไฟลุกเลย
Mia? At
You
jump scare เปล่า
หรือว่า
found me.
อืมเราก็ jump scare
Isn't that what you wanted?
อ้าว แล้วฉันมีวิธีรักษาแล้วไปไหนต่อเพื่อน
What?
วิ่งเข้า
กลับประตู
What the fuck?
เฮ้ยทำไมคนป่า เฮ้ย
Just calm down.
ไอ้เหี้ย เอ้ยมันจะ jump scare คุณแน่แน่เอ้ย
เอ้า
Nothing else mattered.
ไอ้เหี้ยคนป่าเต็มเลยไอ้ เหี้ย
And even though you don't want to remember, you didn't stay at the airstrip.
กูหลอน
I wish I could.
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
I swear.
<laughs> ดูดิวอส
Please.
ไอ้เชี่ยหันไปไหนก็เจอ
ยายเค โคตรเท่
Let's get back to the airstrip.
เฮ้ย jump scare
Where are you?
กูว่ามันต้องมี jump scare ชุบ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  หมุนแบบรอบตัวหมุนแบบรอบตัว
กูมุดประตู
หมุน
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยกูเจอมีอาร์แล้ว
Where I've been all along?
God damn it, if I lose you,
เยอะจัด
มึงก็ไม่ได้อยู่ที่
then everything here was for nothing.
ลานบิน
ไอ้เหี้ยเยอะจัดโอ้โหโอ้โหโอ้โห
Save her?
ไอ้เหี้ยโมเดลมึงใช้โมเดลหน้าเหมือนกันเดะ ฝาแฝดกันอ่ะ มันหลอน
แกมันน่าสมเพช
เฮ้ยกูเจอมีอาร์แล้วผีอ้าว
You killed them.
เฮ้ย
Look at them.
หลบไปไปหาเมีย กู
Look at all the people you killed.
I will fix all of this.
How many times have you failed? Jake, give up. Please, just give up.
อ่ะแน่แอบอยู่หลังหิน
Just give up.
กูกูหาไม่เจอแล้วอ่ะไอ้เหี้ยเยอะจัด
Go away!
มันต้องมีตัวหนึ่งที่วิ่งมาหาเราก็แทงเราสินะ
มึงนอนกันยังไงวะเยอะขนาดนี้
No, no, please stop.
How many times have you been here?
I said stop.
อันแน่
How many times have you tried?
Stop it!
อันแน
You can't save me.
่
There is no one you can save.
เจ๊เอ๋
You can't even save yourself.
เจ๊เอ๋
Oh, that hurts, doesn't it?
แน่ เจอแล้ ว
นี่คนป่าใช้โมเดลเดิม
Leave me alone! Just the way you left her?
เฮ้ยมัน หันมาหากูทุกคนเลย
Alone in the hospital, waiting to die.
เชี่ยอย่างหลอน
เออมันหลอนจริง
No, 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 no. She begged you for mercy, and you left her!
แล้วกูต้องทำอะไรต่อจ๊ะ
I wanted to fix this!
เฮ้ยเฮ้ยมันหันมาหากูหมดเลย
แก้ไขเรื่องนี้ได้
กูไปที่ไหนมันก็หันมาหากู
You can't
นมเนาะ
fix it! Yes,
เฮ้ยไม่ นะ
find the cure.
ไป
Just give me another chance. There is no cure!
มึงเข้ากองไฟไปเลย
กูต้องเอาไฟไปเลยเหรอไม่ได้
เออเอาเอาเข้ากองไฟไปเลย
เฮ้ยกูเจอมียาแล้ว
Then go. What are you waiting for?
วิ่ง
I'll fix this. Wait for me. Just a little longer. I swear.
กูหลุดแล้ว กูหลุดพ้นแล้ว
บอกแล้วเมียติดใจติดใจคนป่า
เฮ้ย หนี
นี่เข้าประตูโอทีอะไร
อ๋อนี่คือฉากแรกที่เราหนีนี่หว่า สรุปคือมันหลอนเหรอ
You can't run away from this.
อะไรวะ Green Hell จบ บริบูรณ์
คือที่วิ่งหนีไปเองนี่คือนี่นะเว้ย หลอน
ไม่บอกแล้วเอที่ดีขึ้นอ่ะ อ้าวจบแล้ว ข้าม skip อ๋อ วัด จบไปกี่ขวย
ไอสัตว์ลุงกูเล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วไอ้เหี้ย สรุปคือมันหลอนเอง
เออ
บอกแล้วอย่าแดกเยอะไอ้เหี้ยเบียร์ละ
เฮ้ยมอสมันมีจิตวิญญาณแห่งอเมซอนด้วยวะเอาเอาปะเอาปะ
ไหน กด skip